สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาถัก ช่วงลายใต้วงแขนหรือว่าใต้รักแร้นะคะ อันนี้ก็ถักจบลายเนาะ พันหัวเข็มสองครั้งมาลงในช่องที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะตัว วาย โซ่หนึ่งพันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็มาลงในช่องที่สองทั้งหมดสามตัวนะคะปลดสองปลดสอง จำนวนสามครั้ง โซ่หนึ่งแล้วก็มาลงตัวที่สาม โซ่สามแล้วก็ไปถักสี่หลัก รวบนะคะ โอเค ลายใต้วงแขนก็จะประมาณนี้ค่ะ